สวัสดีค่ะ ทุกๆคนทุกๆท่าน Bonjour tout le monde hello everyone วันนี้พี่หญิงกล้าหญิงแกร่งแห่งประเทศไทย ก็ได้มาเจอมาเจอกันกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่หญิงกล้าจะมา เล่าเรื่อง จริง ชีวิตที่ผ่านมาของพี่หญิงย่อให้มันสั้นๆเอาเรื่องนี้มันก็คาใจของพี่หญิงมาตลอดนะ แต่พี่หญิงก็ให้อภัยทุกๆคนบนโลกใบนี้หมดแล้วที่ทำให้พี่หญิงเจ็บช้ำน้ำใจ ทั้งกายวาจาและก็ใจก็ดี เพราะว่าพี่หญิงเป็นคนไทย ประเทศไทยเรา เมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธนะคะ สิ่งที่พี่หญิงจะเล่าต่อไปนี้ มันคืออุทาหรณ์สอนใจที่ดีเลยแหละค่ะ ให้กับทุกๆคนบนโลกใบนี้ ขอให้เรื่องราวต่อไปนี้ มันเป็นวิทยาทานให้กับทุกๆคนบนโลกใบนี้ก็แล้วกันนะคะ ในคำว่าเพื่อนก็ดี ในคำว่าอะไรล่ะ ในชีวิตนี้พี่หญิงไม่เคยไปหาเรื่องใครก่อนเลยค่ะ <laughs> มีแต่คนอื่นมาหาเรื่องพี่หญิงก่อน แล้วก็มีแต่คนอื่นมาอิจฉาพี่หญิงนะคะ ทั้งชีวิตนี้ตั้งแต่เล็กจนโต นี่มันจะวนเวียนอย่างเงี้ยมาตลอดเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ทุกคนรู้ไหมว่าทุกคนบนโลกใบนี้เกิดมานะนะ ต้องมีเวรมีกรรมเป็นของใครของมันนะคะ บางคนเขาได้ดีก็เพราะว่าเขาทำดีไงคะ บางคนที่เขาได้ไม่ดีก็เพราะว่าเขาทำไม่ดี เวรกรรมมีจริงนะคะ ท่านเวรท่านกรรมมีจริงฟ้ามีตานะคะ ใครที่สงสัยว่าอ้าวทำไม่ดีแล้วได้ดีมีถมไป อันนี้ก็สำคัญ ทำไม่ดีแล้วได้ดีมีถมไป มันก็จริงนะคะ มีค่ะ มีถมไปจริงๆ แต่สุดท้ายแล้ว ท่านเวรท่านกรรม ก็จะจัดการกับผู้คนเหล่านี้เอง ไปตามกาลเวลานะคะ ไม่วันนี้ไม่วันพรุ่งนี้ ก็อาจจะเป็นวันใดวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าเวรกรรมมีจริง ใครทำดีต้องได้ดี ใครทำชั่วต้องได้ชั่วนะคะ เรื่องราวต่อไปนี้ก็คือ มันเป็นเรื่องราวที่สถานหัวใจพี่หญิงกล้าเหลือเกิน พี่หญิงกล้าไม่ขอมีเพื่อนสนิทอีกต่อไป แต่ก็แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เป็นเพื่อนกับเขานะ พี่หญิงก็เป็นเพื่อนกับเขาต่อไปไปจนวันตายนี่แหละ แต่ไม่ขอเป็นเพื่อนสนิทอีกต่อไป มันเข็ดมันหลาบนะคะ เรื่องต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องที่มันประสิวมากๆเลย เพราะว่ามันเกิดขึ้นตอนที่ผ่านมาสมัยพี่หญิงเป็นวัยรุ่นนะคะ ก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะ พี่พรนะคะ เขาเขาเป็นเพื่อนรุ่นพี่พี่หญิงปีหนึ่งเอาวันดีคืนดีนะคะ ส่งข้อความมาหาเรื่องพี่หญิงก่อน พี่หญิงก็อยู่แคนาดานี่แหละค่ะอ่ะทำไมพ่อเธอติดหนี้ฉันมาเล่นเล่นไพ่ที่บ้านฉัน แล้วก็มาติดหนี้ฉันถึงมาใช้หนี้แทนพ่อเธอหน่อย พี่หญิงก็บอกอ้าวใครเล่นก็ให้เขาใช้ไปสิ ฉันใช้หนี้ให้เขานี่กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนับไม่ถ้วน แล้วฉันไม่มีเงินใช้หนี้ให้เขาแล้วพ่อฉันนั่นแหละแปลเป็นไทยนะครับ แต่พี่หญิงพูดอีสานกับแก พี่พร พี่พรนี่ก่อนหน้าที่จะเป็นบ้าส่งข้อความมาหาเรื่องพี่หญิงก่อนนี่ แกเป็นคนดีนะพี่พรอะเป็นคนดี ที่พี่สาวเขาอะพี่เถงนะ ที่ขายก๋วยเตี๋ยวนะนะก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำนะ อันนั้นพี่เถงแกก็เป็นคนดี คนดีมีศีลธรรม พี่เถงนี่พี่หญิงเคารพ คนดีมีมารยาทมีศีลธรรม พี่เถง เวลาพี่หญิงกลับบ้านไปทีไรเย้งมาละบอจะน้ำเหิง มาเด้อกินก๋วยเตี๋ยวเฮ้พี่เถง แต่ส่วนมากพี่หญิงจะสั่งเป็นส้มตำนะคะ เพราะว่าแกขายส้มตำด้วย แต่ก่อนพี่หญิงกินปลาร้าปลาแดกได้นะคะ เอเทงตะโกนไปเลย เพราะว่าบ้านอยู่ตรงข้ามกันเฉียงๆนิดๆนะคะ เอเทงเอาตำซั่วให้นะเด้อจานหนึ่ง แกก็ใส่จานมาเลย ใส่จานมาให้พี่หญิงกินที่บ้านย่า บ้านบ้านย่าอ่าอ่าที่บ้านท่าหนองเถานะนะคะ พี่ถิงแกเป็นคนดีนะคะ อ่ะ เธอพรก็ส่งข้อความมาด่าพี่ มาว่าโน่นนี่นั่นนะคะ พี่หญิงก็แคปข้อความเลยค่ะส่งไปให้พี่ติ๊กพี่ติ๊กนี่ลูกพี่ลูกน้องกับพี่หญิงพี่น้องกัน พี่ติ๊กแล้วก็ ส่งไปให้เพื่อนเพียรแล้วก็เพื่อนแปม <laughs> ดู ทุกคนนี่พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยเออมันคือเหตุจังสัน <laughs> ไอ้พรมันคือเหตุจังสันก็ส่งข้อความมา ว่าให้น้องหญิงจังสีจังใดว่าให้เธอจังใดเพื่อน แล้วก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อแปม <laughs> เพื่อนแปมที่เขาขายอะ ร้านขายของชำมันนะคะ เพื่อนสนิทพี่หญิงนี่แหละตอนตั้งแต่ตอนเด็กๆกันนะ แต่พี่หญิงกล้าบอกตรงๆเลยว่า ขอจบกัน <laughs> เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่วันนั้นเลย จนพี่หญิงไปจนวันตายแต่พี่หญิงให้อภัยเขานะเราจะเป็นเพื่อนกัน ต่อไปแต่ไม่ขอสนิทต่อไปแล้วนะคะ เพื่อนแปมแกก็พิมพ์มาเลยเอามันไม่หญิง ยุให้พี่หญิงไป ด่าพี่พรนะคะ พอวันเวลามันมาถึงพี่หญิงกลับเมืองไทยนะคะ พี่หญิงก็ไปเลยค่ะ ใครห้ามพี่หญิงไม่ฟังเพราะว่าตอนสมัยวัยรุ่นขอบอกเลยพี่หญิงเป็นคนหัวร้อนมาก ไม่ดีนะคะใครยุนิดๆหน่อยๆเอาขึ้นละ หัวร้อนนะคะ เป็นคนไม่ดีนะคะสมัยก่อนพี่หญิงกล้านี่ ตอนสมัยวัยรุ่นนะคะ น้องๆหนูๆ ใครก็ตามพ่อแม่พี่น้องห้ามเอาเป็นตัวอย่างพี่หญิงกล้าสมัยก่อนหัวร้อนไม่ดีค่ะ ฟันธง พี่หญิงก็ไปเลยค่ะไปด่า ไปด่าพี่พรนะคะอยู่หน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะพี่เถง พี่หญิงก็บอกมึงเป็นยังไงจังสี่ส่งหัวก็มาไหว้กูนี่นู่นนี่นั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้เถงหญิงหญิง พ่อก่อนพ่อหญิงมานี่มานี่เข้าไปในบ้านไปคุยกันมีอย่างกับจะมาด่ากันจังซี่ พี่ถิงแกเป็นคนดีนะคะ พี่หญิงการันตีเลยล้านเปอร์เซ็นต์ เพื่อนแปมก็เดินออกมาเลยค่ะ <laughs> ทีนี้ เพื่อนแปม ที่ยุให้พี่หญิงอะไปด่าพี่พรนั่นแหละ เพื่อนพี่หญิงนี่แหละ เพื่อนแปมก็เดินออกมาจากร้านขายของชำของเขาเลยค่ะ พี่หญิงดีใจแล้วดีใจหุ่มๆแล้วยางมาหากูแท้ๆที่ไหนได้เดินไปหาพี่พรนะคะ เดินไป เดินไปหาฝ่ายตรงข้าม เอ้า หัวใจพี่หญิงหักป้าบเลยนะคะเดินไปกระซิบกระซาบกันอะไรไม่รู้ชุบชุบชุบ เอ๊ะ เพื่อนแปมเธอทำให้ฉัน โอ้เจ็บเหลือเกินที่ใจ ทำไมเธอเป็นแบบนี้ ชาตินี้จะไม่ขอมีเพื่อนสนิทอีกต่อไปแล้วคิดในใจนะคะ ว่าเธอเป็นคนยุให้ฉันมาด่าพี่พรแล้วพอฉันมาด่าแล้วเธอก็เดินไปหาพี่พรกระซิบกระซาบแล้วก็ไปอยู่ข้างพี่พรซะงั้น โอ้โห เธอทำฉันเจ็บเหลือเกินเจ็บยิ่งกว่าพี่พรส่งข้อความมาด่าฉันเรื่องพ่อฉันอีก โอ้พี่หญิงคิดในใจตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะพี่หญิงก็เลยปฏิญาณปฏิฐานในหัวใจตัวเองเลยว่าพี่หญิงจะไม่ขอมีเพื่อนสนิทอีกต่อไปจากนี้ไปจนถึงวันตาย ขอให้มีเพื่อนคุยเพื่อนก็เป็นเพื่อนธรรมดาก็พอแต่ไม่ขอสนิทกับใครแล้วนะคะ เพื่อนที่นี่พี่หญิงก็มีเยอะแยะนะคะ หน้าที่การงานดีๆก็มีหน้าที่การงานหลากหลายทำงานแบงก์ก็ดีมหาเศรษฐีก็ดีแต่ถ้ามหาเศรษฐีสันดานไม่ดีพี่หญิงก็ไม่คบนะคะ พี่หญิงไม่ได้คบคนที่ฐานะและการงานพี่หญิงคบคนที่หัวใจนะคะ วันนี้พี่หญิงก็ได้อยากจะมาบอกทุกๆคนทุกๆท่านว่าเรื่องราวต่อที่พี่หญิงเล่า นี่ ขอให้มันเป็น วิทยาทานขอให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจที่ดี ให้กับทุกๆคนทุกๆท่านก็แล้วกันในคำว่าเพื่อนในคำว่าหาเรื่องในคำว่าหัวร้อน นะคะมันไม่ดี นะคะพี่หญิงก็ให้อภัยหมดทุกคนแล้วนะคะไม่เป็นไรมันผ่านมาแล้วขอให้มันผ่านไปจากนี้ไปจนวันตายพี่ De Yingka ไม่ขอโกรธใครนะคะ สิ่งที่เล่ามาทั้งหมดทั้งปวงพี่หญิงก็ เล่ามันมาจากใจนะคะมันคือความจริงทั้งหมดนะคะ แต่ ถ้าใคร อยากกินก๋วยเตี๋ยวที่ดี และส้มตำที่อร่อย ขอให้ไปกินที่ร้าน พี่เถง หมู่สองตำบลเวียงคำอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีบ้านท่าหนองเทาค่ะ และก็ถ้าใครผ่านแวะไปนะคะร้านขายของชำเพื่อนพี่หญิงเองที่ชื่อแปมเนี่ยข้างๆบ้านเนี่ย นะคะถ้าใครอยากไปอุดหนุนก็ได้ที่ตรงนั้นนะคะ ของเขามีหลากหลายทั้งของสดของแห้งนะคะ ที่บ้านท่าหนองเทาหมู่สองตำบลเวียงคำอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะคะ เชิญไปเที่ยวไปชมไปชิมกันได้ที่นั่นอร่อยที่อะไรนะริมแม่น้ำปาวนี่ก็บรรยากาศดีนะคะใครอยากไปเที่ยวใครอยากไปอุดหนุนเพื่อนแปมแล้วก็พี่เทงพี่พรก็ไปได้นะคะพี่หญิงให้อภัยทุกๆคนหมดแล้วแล้วก็พี่หญิงก็กราบขอโทษในเวลาเดียวกันด้วยที่วันนั้นพี่หญิงหัวร้อนไปหน่อยนะคะแต่เธอพรเธอก็ไม่ควรมาส่งข้อความมาหาเรื่องพี่หญิงก่อนเหมือนกันนะคะอย่าทำอีกนะคะขอฝากไว้ด้วยนะตรงนี้ Welcome to บ้านท่าหนองเท้า หมู่สองตำบลเวียงคำอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีค่ะ ขอบคุณค่ะ Je t'aime tout le monde I love everyone พี่หญิงกล้าหญิงแกร่งแห่งประเทศไทยรักทุกๆคนมากๆเลยนะคะขอโทษและให้อภัยเป็นสิ่งสำคัญกับทุกๆคนค่ะขอบคุณมากค่ะ <laughs>